ผลรวมนะคะสำหรับแม่นางรถเลขหนึ่งถึงเลขสี่ก่อนอื่นเลยนะจะต้องนำเลขทะเบียนรถที่เรามีอยู่นำไปบวกกันนะจนให้ได้เลขลับผลรวมแค่เลขตัวเดียวเท่านั้นนะคะฉะนั้นใครที่บวกกันอาจจะได้สิบบ้างล่ะก็เอาหนึ่งบวกศูนย์ให้ได้เลขหนึ่งนะตรงนี้ก็ได้นำมาทราบกันนะคะว่าเลขลับผลรวมนั้นส่งผลอย่างไรกับตัวเราบ้างสิ่งหนึ่งนะคะบอกว่าในเรื่องของความเชื่อค่ะตัวเลขก็อาจจะมีผลกับเรื่องราวชีวิตเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นองค์ประกอบหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยเราทราบเอาไว้นะคะก็ไม่เขาไม่เสียหายแล้วก็ที่สำคัญเลยในเรื่องราวของตำรับตำราเตโชธาตุเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันกับในศาสตร์อื่นๆนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นศาสตร์เฉพาะในเรื่องราวของแม่นางจริงๆนะคะฉะนั้นใครอยากจะทราบกันนะคะก็เตรียมตัวค่ะวันนี้ หนึ่งถึงเก้า อย่างแน่นอนสำหรับเบรกนี้จะเป็น หนึ่งถึงสี่ ก่อนเท่านั้นนะคะส่วนใครที่นะคะอยากจะทราบเรื่องราวเจาะจงมากกว่านี้นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาไว้ก็ได้นะคะที่พิมพ์ เอช เจ ชื่อนามสกุลรวมไปถึงข้อความนะส่งมาที่ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หกและย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่ารอบปีนี้เรายังคงวิเคราะห์ถึงเรื่องราวของแม่นางรถกันอยู่นะคะฉะนั้นใครจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาส่งจดหมายนะคะก็ต้องถ่ายรูปรถราเข้ามาชัดเจนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะจะเป็นรถเก๋งเองก็ตามหรือเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะก็ถ่ายรูปทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเข้ามาชัดเจนแล้วก็ส่งเข้ามาตามอีเมลด้านหน้านี้นะคะเพราะว่าถ้าคุณผู้โชคดีก็จะได้มีโอกาสได้พูดคุยค่ะให้อาจารย์หัตถาได้วิเคราะห์เรื่องราวของเลขแม่นางกันแบบสดด้วยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังเลขรับผลรวมเลขหนึ่งถึงเลขสี่จากอาจารย์ก่อนเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเลขลับผลรวมของเลขทะเบียนรถนะฮะจะที่จะมีผลให้กับท่านผู้ชมทางบ้านโดยการรวมนะครับหมายเลขของท่านนะครับให้เหลือเลขเพียงหลักเดียวอ่าเพียงหลักเดียวนะครับก็คือหนึ่ง สอง สามรวมได้ก็เป็นหกคือเอาเลขสามตัวเนี่ยมารวมเหลือเพียงเลขตัวเดียวทีนี้มาชมกันนะครับว่าในลักษณะเลขทะเบียนรถที่จะปรากฏท้ายและหน้าของรถท่านเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูกันเริ่มต้นตั้งแต่หมายเลขหนึ่งเลยเลขลับผลรวมของเลขนะครับหนึ่งจะมีผลมีบทบาทของเรื่องอะไรมั่งแล้วก็ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ เลขลับผลรวมเลขหนึ่งเนี่ยให้คนที่ขับเคลื่อนยวดยานพาหนะที่มีแม่ยางเลขลับผลรวมเป็นเลขหนึ่งควรระวังอย่างยิ่งเลยเรื่องเกี่ยวกับเฉี่ยวชนขูดขีดครับเกิดขึ้นช่วงประมาณไหนนับแต่มกรานะแล้วก็กุมภาสองเดือนนี้เข้มข้นครับ ไม่ว่าจะได้จะเดินทางไปใกล้ไกลก็ตามเรื่องการค้าการเจรจามักมีปัญหาเรื่องของการนะกระทบนะฮะหรือแม้แต่การแตะต้องกับวัตถุโดยที่ไม่ปรารถนาเฉี่ยวชนนั่นเองครับจะเกิดขึ้นช่วงประมาณต้นต้นเดือนมกราแล้วก็กินเข้าไปจนถึงช่วงประมาณกลางๆของเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นใครมีรถคันนี้นะเลขลับผลรวมนะฮะรวมได้เลขหนึ่งเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ มีส่วนหนึ่งที่จะให้ท่านนะฮะควรดูแลใส่ใจเกี่ยวระบบของระบบไฟฟ้านะครับจะมีผลกับรถคันนี้ด้วยสิ่งที่ผมบอกมานี้นะฮะเราได้ตักเตือนเราได้แนะนำไว้เพื่ออะไรให้ท่านป้องกันไว้ก่อนตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ผ่านพ้นไปได้อย่างมั่นใจนะครับสำหรับเลขลับผลรวมเลขหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยเลขสองนะครับเลขสองเลขลับผลรวมนะเอาเลขทะเบียนนะฮะไม่ว่าจะกี่หลักก็ตามรวมให้เหลือได้ผลลัพธ์เลขเพียงตัวเดียวเป็นเลขสองเลขสองนี้ให้ระวังคนขับนะฮะคนขับรถคันนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองมีข้องเกี่ยวเรื่องของคดีความบางคนบอกว่าถูกเบี้ยวประกันนะหรือจะถูกนายประกันหรือจะคนที่เข้ามาติดต่อเจรจานะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เรียกว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องของคดีความเนี่ยนะฮะจะถูกพลิ้วนะถูกนะกลั่นแกล้งทางคดีความเกิดขึ้นดังนั้นรถราคันนี้ไม่ว่าจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือไม่มีก็ตามระมัดระวังนิดหนึ่งกับเรื่องของเอกสารข้อสัญญาบางทีก็บอกว่าขนาดว่าเลขลับผลรวมเลขสองเนี่ยมีโอกาสที่จะรถหายมากกว่าเลขใดๆทั้งนั้น แล้วทำไงดีครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเรารู้เราทราบอย่างนี้แล้วพยายามนะฮะรัดกุมเรื่องเอกสารข้อสัญญาหรือถ้าเป็นคดีความเรื่องการค้ำประกันคนอื่นเขานะตัวเองก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับอย่าเซ็นเอกสารนะฮะอย่างหรือแม้แต่สิ่งที่รับปากรับคำไว้จะมีปัญหาในภายภาคหลังก็ต้องเตรียมใจท่านผู้ชมครับ รัดกุมสักนิดหนึ่งจะไม่มีชัยกับเลขสองนี้นะครับเลขลับผลรวมนะครับต้องระวังเป็นพิเศษและส่วนไหนนะครับจะต้องระวังก็คือเดือนมีนาและเดือนสิงหาคมสองเดือนนี้นะครับในรอบปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่นะครับท่านต้องระวังเป็นพิเศษกับส่วนที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเลขลับผลรวมเลขสามเลขสามระวังเรื่องคู่ครองคนรักครับเลขลับผลรวมนะฮะรวมกันได้นะครับในเลขทะเบียนรถแล้วก็ปรากฏเป็นเลขลับผลรวมรวมกันได้นะไม่ว่ากี่หลักก็ตามพอรวมได้เลขสามเนี่ยท่านต้องตระหนักเรื่องของความรักคู่ครองคนใกล้ชิดมิตรรู้ใจมักจะนะฮะแนะนายนายนี้ไปหรือคุยแล้วเนี่ยไม่ถูกคอถูกใจนะเกิดทะเลาะเบาะแว้งนะคนข้างเคียงนะครับคุยกันไม่ลงคอไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะครับจะเกิดขึ้นได้แล้วทำไงดีวิธีเดียวที่จะทำได้คือมีขันติอดกั้นอดทนนะครับไม่ถึงกับอดออมนะฮะอดทนไว้สักนิดหนึ่งอะไรที่ผ่านได้ก็ผ่านจบได้ก็จบนะฮะอย่าขับรถไปเครียดไปคุยไปสุดท้ายเรื่องมันบานปลายนะครับคุยแล้วเคลียร์ไม่จบนะคุยแล้วลงตัวไม่ได้กับเรื่องคำพูดกันเลยจ้ะต้องตระหนักไว้นิดนึงและถ้าท่านใดที่เป็นคนโสดนะตรงนี้นะครับคนขับเลขลับผลรวมไม่ใช่นะที่มีเลขสามปรากฏอยู่เป็นเลขลับผลรวมเนี่ยต้องนะดีอกดีใจไปเลยนะครับว่าคนที่โสดอยู่จะได้คู่ครองคนใกล้ชิดเนี่ยเอามาเป็นหมู่นะฮะเอามาเป็นเพื่อนเอามาเป็นคณะคนทางอีสานก็เรียกเป็นหมู่ก็คือเป็นเพื่อนเรานะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากขึ้นเนี่ยแหละฮะเลขพวกนี้เป็นเลขมีผลกับชีวิตทันทีถ้าเราเชื่อนะก็ดูไปแต่ถ้าไม่เชื่อก็วางไว้อย่าให้เกิดนะการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันแล้วจะเสียใจในภายภาคหลังเลขสามครับปรากฏในเลขเทียนท่าน เลขสี่นะครับ เลขสี่นี้ต้องประคับประคองกับเรื่องของอะไรฮะเรื่องของการเงินเงินทองจะรั่วไหลตั้งแต่ต้นต้นปีฉะนั้นท่านชมรายการอยู่ก็ตามหรือว่าระยะนะที่กำลังจะนะวางแผนที่จะลงทุนเนี่ยเลขสี่มันปรากฏขึ้นมานั่นหมายถึงท่านอาจจะต้องระวังจังหวะจะโคนกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินมันรั่วตั้งแต่ต้นต้นปีฉะนั้นปลายปีแย่แน่กลางปีหนักแน่วิธีคืองดเว้นการเสี่ยงโชคเลื่อนลอยนะครับคือแหมนะคนอื่นทำฉันทำด้วยลงทุนด้วยสุดท้ายเจ็บและปวดให้ระวังช่วงช่วงไหนนะเมษากับเดือนพฤษภาสองเดือนนี้นะครับเลขสี่ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงเงินรั่วไหลรั่วซึมมาอย่างกระทันหันแต่ที่สำคัญนะครับไอสิ่งที่ระวังเนี่ยนะเขาบอกว่ายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการหารายได้พิเศษเสริมท่านใดที่รับงานจ็อบสั้นๆเนี่ยฮะช่วงนี้นะสามารถทำได้ไฟเขียวผ่านตลอดนะครับนะท่านผู้ชมครับ
และนี่แหละค่ะคือได้รับผลรวมนะคะเลขหนึ่งถึงเลขสี่นะคะที่อาจารย์ได้วิเคราะห์นะคะจากตำรับตำราเตโชธาตุนะใครที่ รวมเลขแล้วเนี่ยเลขหนึ่งถึงเลขสี่แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆนะรอบเดือนมกราคมนี้หลายเลขก็ยังไม่ได้ส่งผลเรื่องราวที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีมากนะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยก็คืออาจจะต้องระมัดระวังเน้นในเรื่องของการทำบุญกันด้วยนะคะในรอบช่วงเดือนมกราคมแบบนี้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะใครที่นะได้เลขห้าถึงเลขเก้าเดี๋ยวจะได้มาฟังกันนะคะว่าเลขของคุณนั้นส่งผลอย่างไรกับเรื่องราวของชะตาชีวิตบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะก็นำเลขทะเบียนรถนำมาบวกกันจะมีสี่ตัวมีสามตัวจะมีสองตัวบวกกันนะคะให้ได้เหลือเพียงแค่เลขตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็จะได้เป็นเลขรับผลรวมเฉพาะแม่นางของคุณเมื่อสักครู่นี้เราทราบถึงผลรวมนะคะหนึ่งถึงสี่ไปแล้วนะคะวันนี้ใครที่อยากทราบว่าเอ๊ะเดือนมกราคมเลขทะเบียนรถจะส่งผลอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะเมื่อเราไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งล่ะทุกท่านจะทราบว่าเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการระมัดระวังตัวเองด้วยนะอย่างน้อยๆเนี่ยเราทราบถึงเรื่องราวเบื้องต้นจะได้ไม่ประมาทกันนะคะดังนั้นตอนนี้มากันที่เลขห้าถึงเลขเก้ากันบ้างดีกว่านะคะเตรียมตัวฟังดีว่าจะส่งผลอย่างไรกับคุณบ้างมาชมเลยค่ะ
เลขลับผลรวมเลขต่อไปก็คือเลขห้าเลขห้าคือพูดง่ายๆว่าท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนนะครับเอาตัวเลขท้ายทะเบียนรถหรือหน้าทะเบียนก็ได้มันเป็นเลขเดียวกันเอามารวมซะรวมให้ได้เลขตัวเดียวก็คือเลขห้าเลขห้าเขาบอกว่าเป็นเลขปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิเรื่องของพิธีกรรมนะถ้าท่านใดผู้ชมท่านใดนะฮะไปปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิโดยใช้รถคันงามนี้นะที่ใช้อยู่เนี่ยฮะเอาไปเข้าร่วมของการปฏิบัติธรรมเอาไปเข้าไปนะเสริมนะฮะสิริมงคลหรือแม้แต่ประน้ำมาประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับให้ชุ่มชื่นฉ่ำใจนะฮะช่วงเมษาก็ดีหรือพฤษภาก็ตามช่วงนั้นขาขึ้นนะฮะจะ ทำไปก็มักจะเกิดเกิดความสำเร็จให้กับเลขห้าปรากฏอยู่แล้วถ้าเราคนขับนะครับพัฒนาบารมีพระเนี่ยตั้งแต่สตาร์ทรถเลยยิ่งดีสวดยอดพระคาถายอดพระกันไตรปิฎกนะครับคาถาชินบัญชรเท่าที่สามารถจะสวดได้ทำอย่างนี้อย่างบ่อยๆผลดีมากับเลขห้าโชคดีทั้งการงานและการเงินเสริมด้วยความรักนะครับที่บอกนี้นะครับให้ท่านปฏิบัตินั่นเองเน้นปฏิบัติหน่อยนะการล่าช้าล่าถอยไปเนี่ยจะมีผลเสียกับชีวิตท่านครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะหมายเลขลับผลรวมเลขหกครับ เลขหกเป็นเลขที่ขาขึ้นเรื่องโชคลาภใครที่ขับเลขลับผลรวมนะฮะเลขหกเนี่ยเลขหกจะมีโชคลาภกลางคันกลางปีกลางเดือนนะบ่อยๆคือไม่ใช่มาครั้งสองครั้งนะฮะมาจนเราเรารู้สึกว่าเอ๊ทั้งทั้งที่ไม่น่าจะมีนะฮะโชคลาภของเขาเลยแต่ตัวเองยังสามารถสร้างความสำเร็จได้ฉะนั้นต้นต้นปีอย่างเงี้ยนะครับปีศักราชใหม่โชคลาภยังใช้ไรเหมือนเดิมเออต้องว่ากันอย่างนั้นท่านผู้ชมนะฮะก็มอบไว้แล้วกันนะครับเลขหกนะฮะมาดูกันต่อตามด้วยเลขเจ็ดนะครับเลขลับผลรวมเลขเจ็ดเลขเจ็ดเนี่ยเขาว่าเป็นช่วงที่ถ้าจะทำสิ่งใดก็ตามถ้าจะเริ่มต้นอย่างอื่นก็ดีในด้านธุรกิจผมให้ไฟเขียวถ้าเป็นข้าราชการเลขลับผลรวมเลขเจ็ดทำผลงานได้เรียนต่อศึกษาต่อได้ถ้าคนที่อยากได้ทุนนะฮะทุนรอนเนี่ยมาเกื้อกูลมาหนุนนำนะฮะจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตได้ทันทีนะฮะเลขเจ็ดนะฮะเป็นขาขึ้นเรื่องการศึกษาผลงานนะแล้วก็ทำระดับทำระดับขั้นตำแหน่งโยกย้ายงานงานการงานช่วงนี้ดีคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าทำงานอยู่ตรงนี้แล้วไม่พึงพอใจโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยไฟเขียวแต่ถ้าเป็นคนที่จะนะทำงานใหม่สมัครงานใหม่นะครับเลขลับผลรวมเลขเจ็ดมีชัยไปฝาครึ่งครับฉะนั้นดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราใช้เลขทะเบียนไหนจะมีผลกับชีวิตเราบ้างนะเราก็ดูเป็นแนวทางนะฮะอย่าไปเชื่อเต็มร้อยเอาเป็นแนวทางแล้วก็เอามาวางนะฮะกับความดีที่ทำอยู่มันจะได้ควบคู่แล้วก็ใช้ได้ผลกับเลขเจ็ดครับ ต่อไปนะฮะเลขก่อนที่จะสุดท้ายท้ายสุดก็คือเลขแปดเลขแปดก็คือการนำนะผลลัพธ์เลขรวมนะในทะเบียนรถท่านมารวมกันได้เป็นเลขแปดเลขแปดนั้นขาขึ้นเรื่องของชีวิตคู่คนรักและการเงินสิ่งสามอย่างเนี่ยมาระยะเวลาอันใกล้เคียงกันเลยนะไล่ไปตั้งแต่มีนาเมษามกราไม่เกี่ยวนะฮะเพราะมกราเป็นช่วงเหมือนเดิมนะมันจะตราตรึงอยู่นี้อยู่ สองสาม เดือนแล้วก็จะดีขึ้นสุดท้ายระวังอะไรสุดท้ายระวังเรื่องการผ่ากันเจาะครับเลขแปดที่แฝงอยู่ในเลขทะเบียนรถเป็นเลขผลลัพธ์เลขรวมเนี่ยมักจะนะส่งผลให้คนที่ขับรถลาคันนี้ต้องระวังพิเศษกับเรื่องของสุขภาพอนามัยช่วงท้องนะคนที่ไม่เคยป่วยเคยเจ็บก็ป่วยอย่างกระทันหันนะอันนี้หรือถ้าท่านใดที่ป่วยเจ็บอยู่แล้วก็ระวังมีโรคแทรกซ้อนของเดิมกลับขึ้นมาแต่ถ้าบอกว่าคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะฮะป่วยเจ็บอยู่แน่นอนใครที่เป็นเจ้าของเลขลับรวมนะฮะทะเบียนรถคันนี้เลขแปดเนี่ยจะต้องเสียเงินเสียทองเอาไปช่วยพี่ช่วยน้องช่วยดูแลพ่อดูแลแม่นะฮะมันก็เป็นสิ่งดีแหละแต่ก็ต้องดูทิศทางกันว่าถ้าจะถึงคราวนั้นก็ต้องระวังสักนิดนึง อยากให้ท่านนะครับควรจะนะฮะศึกษาตำรับตำราหรือถวายตำรานะฮะธรรมะต่างๆบทสวดดีๆให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรยิ่งดีครับท่านผู้ชมครับนะเลขแปด และก็ตามมาด้วยเลขสุดท้ายท้ายสุดก็คือเลขเก้า เลขเก้าเป็นเลขลับผลรวมที่จะต้องโอ้เขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนมีอานิสงส์ผลบุญก็เยอะกรรมก็มากนะฮะฉะนั้นเลขลับผลรวมในช่วงนะฮะเลขสุดท้ายนี้ก็คือเอาเลขมารวมกันได้เลขตัวเดียวเลขเก้านะครับท่านต้องระวังเป็นพิเศษก่อนเรื่องของการสร้างบุญเสริมบารมีเพราะว่าสภาวะกรรมเก่าของเดิมที่กำลังแวะเวียนเข้ามาตอนนี้มันมาจ่ออยู่แล้วเพียงแต่เรารัดกุมสักนิดหนึ่งด้วย การทำบุญสร้างกุศลนะให้กับพระภิกษุสามเณรนะพระอาพาธนะหรือแม้แต่ทำสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้นะทำบุญกระลงศพนะเพราะอะไรเพราะกำลังบอกว่าเลขลับผลรวมเป็นเลขเก้าเนี่ยต้องตระหนักถึงเรื่องของของหายของสูญเสียแล้วก็ลดลาเฉียวชนบ้างนะครับแต่ก็ไม่หนักหนาสากันแต่มีบ่อยๆครับเนี่ยเนื้อหอมเนี่ยต้นต้นปีเลยมกราคมกุมภาเนี่ยเข้มข้นนะครับนะห่างกันไม่ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเจออีกแล้วฉะนั้นบางทีมันก็เซ็งๆเบื่อๆฉะนั้นมีโอกาสก็ระวังไว้สักนิดหนึ่งอย่าขับก็นะตัดสินใจอย่าฝ่าฝืนนะครับพกใบขับขี่ซะพยายามปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะครับคิดดีทำดีปฏิบัติตามกฎลดอุบัติภัยเชื่อผมครับแล้วชีวิตท่านจะโชคดีเพราะมีกฎเกณฑ์เพราะเรื่องราวของตัวเลขนั้นมันมีผลแต่ว่าคนดีคิดดีนะครับศาสตร์ร้ายไม่ทำลายคนดีคนดีก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งอ่าวันนี้มอบไว้แค่นี้กันนะครับนะฮะครับ
เป็นยังไงคะสำหรับเลขลับผลรวมนะคะวันนี้หนึ่งถึงเก้าของเดือนมกราคมคุณได้ทราบกันแล้วนะคะก็จะได้เตรียมตัวนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยได้ทราบเอาไว้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรหรือว่าส่งผลอย่างไรกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะที่อาจารย์ได้เตรียมเป็นของขวัญพิเศษมอบให้นะคะแฟนๆรายการทุกๆคนเลยนะคะแต่ว่ายังคงมีของขวัญอีกชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะที่จะได้ทราบกันนะถึงเรื่องราวของการวิเคราะห์เรื่องราวตัวอักษรพยัญชนะนะคะรับรองว่านำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน